สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะสำหรับชาวราศีพฤษภจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะ มาดูกันนะเป็นยังไงบ้างสำหรับชาวราศีพฤษภนะ เปิดมาได้หกดาบหกเหรียญโอ้โหนะ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะในช่วงนี้นะ เรื่องการเงินไม่ค่อยดีนะตัวเองนะคะ บางทีเราต้องปรับเปลี่ยนนิสัยเรานะคะ โดยเฉพาะเรื่องการดื่มการสังสรรค์การเฮฮาปาร์ตี้ทั้งหลายแหล่นะตัวเองนะ เลิกได้เลิกนะคะ ลดได้ลด นะจ๊ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อสุขภาพของเราเองนี่แหละตัวเองนะ เรื่องสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพการเงินของเราด้วยนะ <laughs> นะตัวเองนะ อ่ะมาดูกัน เรื่องของการเงินการงานเป็นยังไงกันบ้างสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่นะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาสโยกย้ายส่วนหนึ่งนะคะ โยกย้ายนี่การปรับเปลี่ยนนะคะ อาจจะไปถึงการย้ายสถานที่ทำงานก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนสายอาชีพเงี้ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะมีคนที่แบบ offer ดีๆมาให้เราแหละจริงการที่เราจะย้ายไปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องค่าจ้างอืมค่าจ้างเงินเดือนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีคน offer ตำแหน่งที่ดีให้กับเรานะตัวเองนะ มีข้อเสนอที่ดีนะคะ ซึ่งมันก็น่าคิดแหละเอาดีๆนะคะ คือเราเองก็คงจะต้องแบบกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะไปด้วยนะ บางทีคือความวิตกความกังวลอะไรที่มันมากเกินไป มันจะทำให้ชีวิตเรามันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ คุณอาจจะต้องแบบกล้าลองเสี่ยงดูสักครั้งหนึ่งนะ ในเรื่องการเงินการงานทั้งหลายแหละนะ รับงานใหม่เปลี่ยนงานใหม่ย้ายงานใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องทนค่ะนะคะ บางทีเนี่ยคือการทนการอดทนมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะ อืมมันเป็นจุดที่คือจริงๆไพ่ก็บอกให้คุณเปลี่ยนอะเอาง่ายๆนะถ้ามีข้อเสนอดีๆเนี่ยเอาเหอะนะบางทีเนี่ย ข้อเสนอที่เข้ามาเนี่ยมันมันมันมีประเด็นตรงนี้คือบางทีอีอีหกเหรียญเนี่ยนะคะมันข้อเสียคือว่าโอเคแหละบางที่นะคะข้อเสนอที่ให้มาเนี่ยอาจจะได้สตังค์อาจจะ อาจจะยังไม่โดนใจเราก็ได้นะ แต่คุณอย่าลืมนะคะว่า มันอาจจะหมายถึงเราเองก็ต้องแบบอาศัย เขาเรียกอาศัย อาศัยความสามารถตัวเองให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะเราอาจจะต้องแบบ เอ่อเรียนรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มเติมด้วยก็ได้ที่สำคัญคือคุณต้องแสดงศักยภาพตัวเองให้ให้เขาเห็นก่อนด้วยนะอืมบางทีเวลาที่เราไปสมัครงานเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเก่งไม่เก่งเก่งจริงเปล่าก็ไม่รู้หรอกขี้โม้เปล่าเราก็ไม่รู้เขาก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางทีสิ่งที่เขา offer มาเรามันอาจจะไม่ถึงจุดที่เราแบบ อยากจะได้ก็ได้สมมติว่าโอ้ขอขอไปแสนหนึ่งเงี้ย ก็อาจจะต่อเหลือสักห้าหมื่นหกหมื่นอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ เออบางทีมันอาจจะต่อดูอาจจะดูโหดใช่ไหมแต่คุณต้องเข้าใจในอีกมุมหนึ่งของเขานะคะของคนที่จะจ้างเราเนี่ยเขาไม่รู้นะว่าคุณเก่งเปล่า นะเขาไม่รู้หรอกว่าคุณขี้โม้หรือเปล่านะคะแต่เขาก็สนใจในตัวเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือตัวเราเองนะคะว่าคุณจะสามารถแสดงศักยภาพได้มากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าที่เดิมมันไม่ดีก็ไปเถอะนะเอาดีๆนะก็ลองเสี่ยงไปดูค่ะถึงแม้ว่าจะได้สตังค์น้อยกว่าเดิมอาจจะตำแหน่งอาจจะไม่ได้น่าสนใจอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะได้มีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะได้เจอคนใหม่ๆด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราขยันเราสู้นะเรามานะอดทนเนี่ยโอกาสที่ประสบความสำเร็จนั้นที่การงานมันก็มีนะไม่ใช่ว่าแบบ คือมันก็ต้อง trade off อะคือเราต้อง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 ยอมแลกอะต้องยอมเสี่ยงนะบอกไพ่เสี่ยงไพ่ยอมได้ถ้าคือว่าคุณไม่ไม่ไม่ไปมันก็ไม่ไปมันก็ไม่ได้นะคุณได้ไพ่ The Empress นะ จริงๆ The Empress ถือว่าดีนะ <coughs> หมายความว่าเราไปนี่เราอาจจะรู้สึกสบายใจสบายเนื้อสบายตัวมากขึ้นนะ <coughs> นะคะจะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั่นคือบางทีจุดหนึ่ง <coughs> ขออภัยนะคะ จุดหนึ่งนะคะที่ที่ทำให้เราแบบชาวราศีพฤษภอาจจะอยากไปก็คือว่า ความคับข้องใจอ่ะ อืมนะความอึดอัดใจความคับข้องใจแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าการทำงานที่นี่เนี่ย มันอาจจะทำให้เราอาจจะไม่ก้าวหน้าก็ได้นะอืม <coughs> คนอื่นได้ได้หน้าได้ตาเยอะ แต่เราไม่ได้อะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานใหม่เนี่ย มันอาจจะดูท้าทายมันอาจจะดูเสี่ยงนะ แต่ว่าในอนาคตมันจะดีนะคะมันจะดีกว่าเดิมอะบางทีมันอาจจะทำให้เราสบายใจมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะคือคนบางคนเขาเลือกเลือกงานเลือกที่ความสบายใจนะตัวเองนะ งงไหมไม่งงใช่ไหมเพราะอย่าลืมนะคะว่า สิ่งที่สำคัญนะคะในเรื่องของบรรยากาศในเรื่องของการทำงานเพื่อนร่วมงานผู้ร่วมงานเนี่ยอันนี้สำคัญนะ บางคนงานหนักงานเหนื่อยโอ้โคตรเหนื่อยเลยแต่เพื่อนโคตรดีเลย เออนึกออกไหมเพื่อนร่วมงานโคตรดีเลยมีแต่คนแบบโอ้ take care ดูแลเจ้านายดีอย่างเงี้ย ตังค์อาจจะไม่ค่อยได้หรอกงานอาจจะเหนื่อย แต่สบายใจ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ชาวราศีพฤษภเองคุณคนก็ต้องตัดสินใจเองคุณจะเลือกแบบไหนอะนะคะ จะเลือกความสบายใจหรือจะเลือกเอาตังค์นะคะบางที่เนี่ยความกดดันค่อนข้างสูงนะคะพอกดดันสูงปุ๊บเนี่ยโอ้โหอะไรอะไรก็เครียด ทำนู่นก็เครียดทำนี่ก็เครียดแถมยังมีปัญหาสุขภาพตามมาอีกนะ มันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียก็ได้นะตัวเองนะเพราะฉะนั้นก็นะลองตัดสินใจดูนะคะว่า จะโอเคไหมนะคะแต่คุณคุณมันมันมันมีข้อเสนอดีๆอ่ะเอาดีๆนะมันเป็นข้อเสนอที่ดีนะที่น่าสนใจนะก็จริงๆแล้วก็อยากแนะนำให้เปลี่ยน นะถ้าเราไม่เปลี่ยนชีวิตเราก็จะไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ ลองเสี่ยงดูสักครั้งนะตัวเองนะ เสี่ยงดูสักตั้งหนึ่งนะคะ อาจจะมีโอกาสดีกว่าที่เราคิดก็ได้นะตัวเองนะคนที่ The Empress อย่าลืมนะ The Empress มันรออยู่นะตัวเองนะ ลองเสี่ยงดูค่ะนะคะสำหรับทุกท่านนะ การเปลี่ยนงานการ หางานใหม่เปลี่ยนอาชีพได้หมดนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ การเงินเนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นไง เพราะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาการเงินสักนิดนึง แต่ถ้าเรารู้จักจำกัดจำเขี่ยรู้จักใช้ รู้จักเก็บ รู้จัก โอ้โห นะ ตัวเองอย่าไปละลายเงินกับสิ่งที่มันมันไม่โอเคอ่ะ เพื่อนเพื่อนฝูงเนี่ยนะ เพื่อนฝูงก็เป็นอุปสรรคเราด้วยนะ ส่วนหนึ่งนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงนะ ตัวเองอะไรที่มันต้องใช้จ่ายนะหลีกเลี่ยงซะนะคะ ไม่จำเป็นก็คืออย่านะคะ อีกอย่างนึงคือ The Empress ขึ้นมาด้วย เพราะนั่นคือ เรื่องความเรื่องของการมีลูกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ The Empress มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะตัวเองนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าในช่วงนี้เราแบบ เออเขาเรียกอะไรอะเรายังไม่พร้อมเนี่ยนะเรื่องของ การมีลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังเอาไว้ให้ดีนะคะ แต่ในทางเดียวกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีลูกนี่ก็คือ <laughs> เออนะคนที่อยากมีลูกอาจจะมีลูกยากนะอาจจะต้องไปตรวจไปอะไรด้วยนะมันมันจะตรงข้ามกันนะตัวเองนะ บางคนนี่กังวลใจเรื่องการมีลูกแต่บางคนนี่โอ้โหกูอยากมีจะแทบตายไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องไปปรึกษาใครที่อยากใครที่อยากจะมีลูกต้องไปปรึกษาเรื่องการตั้งครรภ์ยากนะคะอาจจะมีปัญหามดลูกนะอันนี้ฝากไว้นะคะ เรื่องความรักเนี่ยนะคะเรื่องของความรักบางทีนะคะ มันให้ความรู้สึกว่ามันยังไม่มั่นคงอะนะใครมีแฟนก็คือก็เป็นแฟนเฉยๆนะคะก็ยังคงเป็นแฟนต่อไปนี่อย่างที่บอกเมื่อกี้บอกเปิดไปแล้วนะใครที่มีแฟนระวังเอาไว้นะถ้าคุณไม่ได้แต่งงานอะไรเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะระวังการตั้งท้องแบบไม่ตั้งใจด้วยนะบางทีจุดนี้คือแบบบางทีคือท้องปุ๊บแล้วเขาหนีเลยนะบอกให้ ระวังเอาไว้แล้วกัน จุดเปลี่ยนนี่ก็อีกจุดเปลี่ยนนึงของชีวิตนะ เออเอาดีๆนะคะคือจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนมันจะมันมันมันจะแยกออกมาไม่กี่เรื่องหรอกถูกป่ะคือเปลี่ยนงานด้วยเออเรื่องผู้ร่วมงานด้วยนะคะบางคนนี่แบบเรื่องการท้องอะไรเงี้ยท้องแบบไม่พร้อมด้วยอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ไม่เป็นจุดเปลี่ยนหลักๆของชีวิตเราเลยนะคะบางทีเรื่องของความสัมพันธ์ภายในความผูกความรักความผูกคุณมีคุณมีไพ่เรื่องของความรักมันขึ้นไงเพราะฉะนั้นบางทีการเปลี่ยนแปลงในที่นี้มันอาจจะหมายถึงมาจากคนที่เรารักด้วยก็ได้นะ อืม ถามว่าเลิกไหม ถ้าเขาดีคุณจะเลิกไหมล่ะ ถามก่อน <laughs> ถึงไหมไพ่ไม่ได้บอกว่าดีอ่ะอืมนะไพ่ไม่ไม่ได้บอกว่าดีนะคะแต่ถามว่า จะมีโอกาสจะเจริญไหมคือคือคนทุกคนคุณจำเอาไว้นะคนทุกคนมันมีข้อข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะมันขึ้นอยู่ว่าคุณให้น้ำหนักอันไหนมากกว่ากันนะคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะเอาดีๆนะคะบางทีเนี่ยไพ่ขึ้นมาโหแม่งโคตรแย่เลยเนี่ยแม่งไม่จริงใจเลยแม่ง เจ้าชู้ชิบหายเลยไม่มีความรับผิดชอบไม่มีอะไรแต่ก็ยังอยู่ คืออะไรก่อน ทำไมถึงอยู่เขาล่ะเออต้องถามตัวเอง เขาอาจจะเจ้าชู้นะแต่เขาก็ให้ตังค์เราใช้อะไรเงี้ยอยากไปไหนเขาก็ให้ไปอยากซื้ออะไรเขาให้ซื้อ อยากทำสวยเขาก็ให้แต่มันเจ้าชู้ชิบหายเลย อ่ะทนอยู่ นะบางคนอาจจะเป็นแบบนั้นบางคนแบบ เออ มันอาจจะเจ้าชู้ก็จริงนะมันอาจจะนอกใจแล้วก็จริงนะอืมแต่มันก็ยังรักเราอยู่ดูแลเราดีอ่ะทนอยู่ เห็นป่ะเพราะนั่นคือจริงๆแล้วคือแต่ละคนเนี่ย มันมันแตกต่างกันจริงๆนะตัวเองนะเออเพราะนั่นคือมันขึ้นอยู่กับว่าไอ้ความอดทนหรือทนอยู่ของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน นะคะไอ้ความอดทนแต่ละคนมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความรักคือบอกเลยนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะในนี้ไม่ได้บอกว่าเลิกนะแต่ว่าแบบเหนื่อยหน่ายกับความรักพอสมควรนะคะแต่ถามว่ารักเออก็รักนั่นแหละนะมันเหมือนกับแบบ เออ <laughs> เออ นะ นะเออเอาเป็นว่าคือคือเราถึงแม้ว่าเราจะระวังเอาไว้นะคะ เราลองเอาไว้ก็ตามแต่ว่ามันก็ยังมีมาเรื่อยๆ เหนื่อยหน่ายเหนื่อยใจเรื่องของความรักเพราะนั้นคือจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอยู่ที่ตัวเรานะคะ เปลี่ยนแฟนอะทำบางคนบอกเออแล้วจะมีแฟนใหม่ไหมล่ะมันเปลี่ยนแล้วมันจะมีใครเข้ามาใหม่ไหมล่ะเออบางคนก็จะเป็นอย่างนั้นคือ คือมันไม่มีหรอกนะมันไม่มีเพราะอะไรเพราะว่าเรายังยังติดอยู่กับคนนี้อยู่นะคะคุณยังติดอยู่กับคนนี้มันไม่มีใครเข้ามาหาคุณนะ เออแล้วที่สำคัญคือว่าชีวิตคุณเหมือนกับว่าชีวิตคุณนี่คือแบบก็ยังอยู่อยู่กับคนนี้จนกว่าคุณจะ move on จากคนนี้ได้นะอืมคุณถึงจะมีโอกาสที่จะเปิดตัวเปิดใจให้กับคนใหม่ได้นะเพราะฉะนั้นคืออย่างที่บอกไงเนี่ยมันจุดเปลี่ยนถ้าคุณไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้นะนอกจากนี้ยังหมายถึงการหนีตามกันด้วยนะอืม ตัวเองคิดดีๆนะชาวราศีพฤษภจะหนีตามใครเนี่ย <laughs> นะเอาให้ชัวร์เอาให้แน่ก่อนนะว่าไอ้คนนี้มันน่าตามตามแล้วอนาคตดีนะ เออ โดยเฉพาะเด็กน้อยนะจริงๆคือแบบ หนีตามไปแล้วไปท้องอะไรอย่างเงี้ยตัวเองอู้ตายแล้วชีวิต นะค่อนข้างที่จะแบบสุดท้ายก็หนีไม่พ้นพ่อแม่เอาดีๆนะเพราะนั่นคือเด็กๆทั้งหลายแหล่นะที่ยังแบบไม่บรรลุนิติภาวะทั้งหลายแหล่เรื่องรักก่อนวัยเรียนอะไรพวกนี้นะระมัดระวังแล้วพ่อแม่นะคนที่เป็นพ่อแม่ชาวราศีพฤษภเช่นเดียวกันนะตอนนี้คือชีวิตคุณในเรื่องของความรักนี่คือปวดหัวแล้วนะเรื่องปวดหัวมันเข้ามาแล้วนะฮะเพราะนั่นคือเนี่ยแหละนะ เรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักเนี่ยนะฮะก็ระมัดระวังเอาไว้แล้วกันนะ คือทำเท่าที่ไหวอะนะสิ่งที่เราทำได้เอาดีๆนะมันได้แค่ให้คำแนะนำนะ <laughs> นะมันไม่รู้จะห้ามยังไงมันห้ามไม่ได้หรอกนะให้คำแนะนำให้เขาได้รู้ตัวนะ แล้วก็หาทางป้องกัน นะคะหาทางออก หาทางหนีที่ไล่ใช้คำนี้ดีกว่านะหาลู่ทางไว้แล้วกันนะ คืออุปสรรคชีวิตนี้ไม่มีไม่พ้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่แหละนะความผูกพันเรื่องการท้องการโกหกการตอแหลการนอกใจเนี่ยเข้ามาหมดเลยนะชาวราศีพฤษภเหนื่อยแทนนะเห็นแล้วเหนื่อยแทนนะ <laughs> เหนื่อย <laughs> เห็นแล้วเหนื่อยอ่ะตัวเองนะบางทีคือเขาเรียกอะไร มันขึ้นอยู่ตัวเราอ่ะจริงๆนะเวลาที่ดูไพ่นะคืออยากจะบอกว่าชีวิตเรานะคะคุณดูตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนเลยนะชีวิตคุณก็คือชีวิตคุณนะคะอย่าไปอิงกับคนอื่นให้มันมากนักนะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะแบบดูแลตัวเองได้ยืนหยัดด้วยลำแข้งตัวเองได้นะ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องแคร์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะกับคนอื่นนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าคุณจะอายุน้อยหรืออายุมากก็ตามนะจำเอาไว้นะ นะคะ ถ้าคุณสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะ ใครจะพูดอะไรจะทำอะไรไม่ต้องสน เอาความ ต้องการของตัวเองเป็นใหญ่อ่ะพูดอย่างนี้เลยนะ เอางี้ดีกว่านะ เอาความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่นะคะ นะคะ อย่ายึดโยงตัวเองกับคนอื่นนะ อย่าแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ อย่าเอาภาระของคนอื่นมาเป็นภาระของตัวเอง อืม เอางี้ดีกว่านะ เรื่องบางเรื่องเรื่องบางอย่างเนี่ยคืออะไรต้องปล่อยก็คือต้องปล่อยนะ อะไรที่ไม่จำเป็นต้องสนใจก็ไม่จำเป็นต้องสนใจนะ ชีวิตคุณถึงจะเริ่มมีความสุขมากขึ้น แล้วคุณจะรู้นะว่าความสุขมันหาได้ง่ายๆแค่นี้แหละ นะ แค่นี้เลยนะ ไม่ยุ่งกับคนอื่น เอาตัวเองเป็นหลัก อืม ไม่ได้แปลว่าเราเห็นแก่ตัวนะ บางคนบอกนี่ไง เห็นแก่ตัวไม่เคยช่วยคนอื่นมันไม่ใช่หรอกตัวเอง คุณจำเอาไว้นะคะว่าถ้าคุณไม่เป็นภาระใครนะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปแบกรับภาระแทนคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน เขาเรียกให้ได้เท่าที่ให้ ทุกอย่างมันมีข้อจำกัด มันมีขีดจำกัดหมดแล้วตัวเองนะ มันมีแค่เส้นบางๆที่แบ่งอยู่อะขอบเขตมันอยู่ตรงไหนนะคะ ตัวเราก็เช่นเดียวกันนะคะ ขอบเขตเราอยู่ตรงไหน ความอดทนเราอยู่แค่ไหน พอแค่ไหนถึงนี้เราว่าพอนะ แค่ไหนก็คือแค่นั้น อืม อย่างเงี้ยชีวิตคุณถึงจะหาความสุขให้กับชีวิต ตัวเองได้นะ ทุกเรื่องนะ ขอย้ำเลยทุกเรื่องนะคะ ทุกๆเรื่องเลยนะ ที่เข้ามาสำหรับชาวราศีพฤษภนะอ่ะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ